พี่ชาย ชายมีผัวยังมีเมียยัง มีเมียยังจ้ายังจ้า รถพังเหรอ ลงมาสิจ้าเบบี
โอ้
ลงมาเบบี
เอ้า
ใจล่มๆใจล่ม
ใครมาข้างหลังเฉยเลย
ๆภาพวาบภาพวาบ
อยู่ในนี้เพื่อน
แป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวน้องข้าเก็บไป ใครแพ้เป็นผัวนะ
โอ้โหเฮ้ย
เป็นผัวนะ
ได้ได้
ได้เหรอ
ได้ดิ
เอ็งเอ็งไม่เลือกเนี่ยเหรอเพื่อน ฮะไอหัวแดงเอ็งไม่เลือกเลยเหรอ
อะไรนะ
เอ็งไม่เลือกเนี่ยเหรอ
ไม่เป็นไร
เอ็งจะเป็นผัวทุกคนไม่ได้ เฮ้ยไม่เบี่ยงเสียงโชค เชดแล้วเราเปิดวะ
โอ้ย
เอาขอค่ะเอ๊ะ <laughs> เออดี
โอ้ยติดติด
แล้วเราแล้วเราเปิดกันสามคนแล้วเพื่อนมาจากไหนวะน่ะ
นั่นดิ
โอ้ไปหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีดอะไรเนี่ย เอาหมดดงเพื่อน
หมด
หมดดงเฉย
ตายเลย
แม่ เฉยเลย